สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้แม่ยิ้มก็มาสวนมะพร้าวอีกแล้วเนาะมาเบิ่งมะพร้าวมาเบิ่งมะพร้าวตัวนี้นำกันเบิ่งแม่เนี่ยทุกคนเนี่ยปีที่สามเด้อนี่น่ะเนาะมันก็คันสิว่าก็ได้บ่ได้ฮอดห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรอกความจับมันเนาะมันยังมีโลนมีอันนั้นอยู่เนาะต้นตัวจันโลนจันบ่โลนในตัวนี้นี่ก็สิได้บ่ได้ก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าอันนี้ให้จับแล้วเนี่ยจับแล้วตัวนี้นะเข้าปีที่สามเด้อตัวนี้เด้อเข้าปีที่สามตัวนี้พร้าวน้ำหอมบานแพ้วเนาะตัวนี้น่ะเนาะแต่ว่ามันสิใกล้พันธุ์ไปหรือบ่ก็บ่ฮู้เนาะก็พยายามเนาะฝุ่นเฮาฝุ่นเฮาก็ใส่ฝุ่นขี้ไก่เนาะใส่ฝุ่นขี้ไก่แล้วก็ใส่สุดซัมเมอร์แด่เนาะปนกันเนาะนี่กำลังออกจันหลายนี่ออกจันแต่ว่ามันบ่จับเนาะมันมันแรงโพนเนาะปีผ่านมานี่น่ะเนาะแล้วเฮาก็เป็นมือใหม่แด่เนาะลองผิดลองถูกเนาะก็มาติดตามกันต่อไปเนาะว่ามันสิจับดีบ่เนาะมีหลายต้นอยู่เนาะออกจันเนาะออกจันแท้ก็ว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละเกือบหมดทุกต้นละออกจันน่ะเนาะ
แล้วตัวที่นั่นนะบ่แล้วตัวที่เป็นหันเอามาซิมแซ่บบ่
ไปที่ค่ะ แซ่บหวานเนาะน้ำหอมหวานคือต้นพูนได้กินละแซ่บหวานต้นนั้นได้กินสองหน่วยต้นนั้นนะต้นนี้นี่แฮยังบ่ทันได้ลองเทื่อก็สิหวานคือกันแหละเนาะเพราะว่าออกจากบนเดียวกันแนวพันธุ์มันหั้นนะ
แล้วส่วนนี้ปลูกอ่ามะพร้าวจั่งใด
ตัวนี้นี่สิแม่นมะพร้าวน้ำหอมเนาะผ่านบ้านแพ้วเนาะสร้างมาแต่ไทยเนาะแล้วก็ปลูกมะพร้าวแกงแดแล้วก็มะพร้าวเตียแดเฮาเน้นมะพร้าวแกงเนาะเพราะว่าบ้านเฮานี่มันต้องการหลายเนาะเพิ่นมันใส่ได้หลายอย่างเฮ็ดข้าวนมบ่เฮ็ดข้าวปุ้นบ่เฮ็ดหลายๆอย่างข้าวต้มข้าวอันนั้นไปสิน่ะเนาะ
ราคาได้ดีกว่ากัน
เฉพาะแม่ยิ้มขายราคาเดียวกันเลย
โอ้มะพร้าวแกงกับมะพร้าวนี่ราคากันเดียวเลย เดียวกันเลย
ขายราคาเดียวกันแต่ว่าตัวนี้นี้ได้ตัดเพิ่นไว้เนาะมะพร้าวแกงให้มันต้องให้กระจ้าก่อนเนาะค่อยได้ตัดเนาะมะพร้าวแกงให้ที่เป็นโซนอยู่ลุ่มพุ้นมะพร้าวแกง
อืมสะอ่อน
มะพร้าวต้นเตี้ยก็อืมเป็นแล้ว
แล้วมื้อนี้มาหยังล่ะมื้อนี้นะ
มื้อนี้แม่ยิ้มมาหาหน่อไม้ส้มแล้วก็มาแต่งกิ่งต้นกล้วยนี่แด่ฝันหน่อต้นกล้วยนี่แด่ทุกมื้อต้องมาสวนมาสวนตอนเช้าเนาะเช้าละสองชั่วโมงเนาะแล้วก็กลับบ้านไปหาเป็ดหาไก่บ่ได้อยู่โดนแดดฮ้อนแล้วก็เมื่อก็สิเมื่ออะไรเนี่ยฮ้อนแล้วเมื่อยบ่บ่สู้แดดว่าซั่นซะ
ทุกคนมะพร้าวเนาะ อันนี้เราก็บ่เคยปลูกจักเทื่อ
มาตัดกล้วยเอิ้นเนี่ย
แต่ก็ลองเนาะอยากฮู้อยากมีสวนมะพร้าวเด็กก็ต้องลองไป แต่ว่าตัวนี้มันจับเพียงแต่ซ้ำซ้ำหน่วยนึงเนาะ แต่ต้นมันก็น้อยได้ทุกคน ตัวนี้ต้นแบบต้นหุ่นดีเนาะ ต้นน้อยได้ ต้นน้อยๆนะ เป็นซำนี้ก็โอ้เราบ่เคยมีสวนมะพร้าวเนาะเราก็ดีใจเลยเนาะ แต่สำหรับผู้อื่นนี่นะจะเป็นซำนี้นึงก็ดีใจสินะ เป็นปีแรกก็เนี่ยเป็นปีทำอิฐเลยเนาะ เป็นปีทำอิฐ เนาะเป็นน้อยเป็นหลายเขาก็ดีใจข้อแต่มันแต่แต่มันบ่ทันจับออกจันมานี้ก็ยังดีใจเขาแห้งเอานะเนาะมันมาจับให้เออแซงละหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยไปสิก็แห้งดีใจบ่เคยมีเด้เนาะเขาบ่เคยมีสวนมะพร้าวสิก็ดีใจ แต่ก็แปลกทุกคนข้อยอยากให้มันเป็นเหรียญเพิ่นไปเลยสินะแต่บ่ได้เป็นเหรียญสิได้สิออกของเอาต้นซ่องต้นสินะเวลาถ่ายรูปมันบ่ทันลวนกันมันก็จะบ่งามปานใดเนาะเออก็จะบ่งามปานใดถ้าเพิ่นลวนกันหมดก็เด้อเนาะคาดว่าปีสิมานี่น่าจะลวนกันหมดแล้วเนี่ยเนาะลวนกันหมดแล้ว อันนี้เราเอ่อของนั้นเนาะของนั้นสองต้นสามต้นต้นหนึ่งไปสิหั้นนะเนาะออกไปสิมันบ่ทันลวนกันอยู่สาวกิ๊กก็ใส่สุดแบบนี้เหมือนเดิมออกจากยุงแล้วมาหาแดดนะมันนี่เนาะเราก็ใกล้จะกลับอะไรเนาะมาส่วนแป๊บเดียวเห็นบ่มาร์กซ้ำนี้มันก็ล่นได้ทุกคนเนาะโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบสำนี้ขอบใจทุกคนที่ติดตามกันเด้อเนาะสาวกิ๊กมีสวนมะพร้าวนำ